สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาล่าตำนานนะผม ตำนานชุดนี้ถือว่าน่าสนใจเลยนะฮะ เพราะว่าไม่มีตอเรสนะผม ระยะเวลาอยู่ เก้า วัน สิบ วันนะฮะ อีก สิบ วันนะครับ โอเค รูเมนิเก้ผมมีเลยนะ อินนิสตานี่ยังปะ วีรามีแล้ว เปโรมีแล้ว ปิโลยัง สองแล้ว มัตอุสมีแล้ว คาฟูมีแล้ว ตอเรสนี่ยังฮะ ตอเรสนี่ยัง แล้วก็ยัง บารีก็ยัง กิฟเวนก็ยังฮะ โอเคนะฮะ เช็คก่อน เช็คก่อน เช็คความชัวร์ก่อนว่าตัวไหนไม่มีมั่ง น่าจะห้าคนนั่นแหละ นะฮะ น่าจะห้าคน นักเตะก็ได้ลบออกไปหมดแล้วนะ <laughs> เคลียร์ เคลียร์ช่องเก็บนักเตะไว้เยอะอยู่นะฮะ ก็น่าจะยังไม่มีมั้ง ยังแหละนะฮะ ผู้อินนิสต้าอะไรอย่างเงี้ย น่าจะยัง แต่ว่าช่วงนั้นผมไม่ได้ล่าเลยนะฮะ วีรามีแล้ว โอเคนะผม ประมาณนี้ขาดอีกห้าคนเยอะอยู่นะ ขาดตั้งห้าคนนะ โอเคไป ลุยผม จัดจัดจัด ไม่จัดรอบนี้ก็จะจัดรอบไหนฮะ เห็นตอเรสไม่ได้นะผม อยากได้ตอเรสนะฮะ ชอบ โอเค งบ โอ้โห เหมาได้อะก็เหมาได้เลยอะนะ มีรูเมนิเก้ด้วยนะทุกคน เผื่อใครอยากได้นะ ไม่ได้นิสต้าว่ะ นะ ปิโล สองคนละ ตอเรสนะฮะ บารี่ อย่างเงี้ย แล้วก็กิฟเวน ลุยฮะ ไป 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 นะผม ขอ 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 ขอสัก เอ้ย ไม่ใช่ดิ มันต้องเป็นสีทองดิวะ มันต้องเป็นสีทองดิ ตำนานน่ะ จะมาลุ้นอะไรอย่างนี้ นะฮะ มันต้องเป็นสีทองเท่านั้น โอ้โห เชียร์แล้วไง เชียร์แล้วไง นะฮะ มา สองครั้งผ่านไปฮะ งบสองล้านห้า สองล้านหก หมดไปเยอะอยู่นะผมว่า นะฮะ เหลือไปสักล้านหกแล้วกันนะ เหลือไปสักล้านหกแสน เราจะได้ตำนานมาสักกี่คน นะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลย บอลดำก็ยังไม่ได้ฮะ เรียบร้อย อุ้ย มาหนึ่งครับผม นะ โอ้โห กิฟเว่นมา อื้อหือ มาแบบนี้นะ ไม่ทันได้ตั้งตัว กิฟเว่นนะ โอเค ไปลุยต่อครับผม มาหนึ่งแล้ว ตัวที่ยังไม่ได้ อีกสี่คนเท่านั้น ถ้าได้ครบสี่คนนี้ผมหยุดเลยนะฮะ เพราะว่าตัวอื่นมันไม่จำเป็นแล้วนะ ได้ครบสี่คนที่ผมยังไม่มีเนี่ยหยุดเลยนะ อืม ยังวะ ยังวะ แต่มาหนึ่งครับผม ถือว่ามาเร็วใช้ได้นะฮะ อือหือโอ้ย เดี๋ยวทำไมมันไม่เป็นสีทองวะทุกคน มันไม่เป็นสีทองอะนะแต่แม่งก็โอ้โหตอเรสอะ อืมสุดสวยนะ นี่แหละที่ต้องการนะผม ตอเรสเดคิอามาฮะโอเคตำนานมาสองครับผมมันไม่เป็นสีทองให้เลยอะ <laughs> มันไม่เป็นสีทองให้อ่ะนะ โอ้โหดำมารัวๆป่ะ ฮาดานวิกว่ะ นะมาสองอีกสามคนนะผม อีกสามคนเท่านั้นที่ผมยังโอ้โหคริสมันเชี่ยตำนานเรียบอลดำอยู่ตำนานบอลดำมารัวมากแล้วเตะเต็มแล้วนะฮะ ลบแป๊บโอเคผมมาลุยต่อฮะ ลบนักเตะเรียบร้อยตำนานที่ยังไม่มีมาสองคนนะครับผม ถือว่าโอเคนะฮะโอเคสองคนแรกเป็นคนที่ยังไม่มีเลยนะฮะ ขอขอให้ครบเร็วๆจะได้หยุดนะฮะ อือยังครับผม อืม มันไม่เป็นสีทองว่ะตอเรสเมื่อกี้มันก็ไม่เป็นสีทองนะก็น่าเสียดายอยู่นะ ยังไม่มาโอ้โหปอกบาครับผม เป็นปอกบาฮะ เปิดยับยับเลยวะ <laughs> เปิดรัวๆมากนะฮะ ตำนานมาสอง และตอริสมาแล้วด้วยนะ ตั้งไปต่อไปก็อินเนสตาบิโลครับผม โอ้โหมาเซโลบอลดำมารัวมากเลยอะทุกคน บอลดำมาหกคนแล้ว หมดไปไม่ถึงประมาณโอ้โหรากิติดนะผมเชี่ยดำมารัวมากอะ ดำมารัวมากนะฮะ โอ้โหดำมาเจ็ด หมดนี่ไง ชอบฉากนี้ผมฉากสีทองฮะ แม่เอาวะเอาเรื่องวะ เท้าขวาขอเป็นอินิสต้าฮะแล้วมันก็ปิโลใครวะน่ะ โอ้โหเปียโรผมเดลเปียโรฮะ คนนี้ก็เยอะเลยนะ ผมก็มีเยอะเหมือนกันนะคนเนี้ยเดลเปียโรเนี่ยโอ้โหเดนเชโก้ก็มาฮะ ว่าบอลดำบอกเยอะจังวะรอบเนี้ย มันมันจะง่ายกว่าเดิมปะ <laughs> มันมันจะง่ายกว่าเดิมปะ ไม่ออกมารัวๆเลยอะ โอเคผมไปลุยโอ้โหนักเตะเต็มอีกรอบโอเคมาต่อครับผมถือว่าตำนานมาเยอะเหมือนกันนะ ได้มาสามคนแล้ว นะฮะ ได้มาสามคนก็คุ้มๆเลยนะเนี่ย คุ้มๆนะสองคนที่ไม่ซ้ำ อีกคนเป็นเดลเปโร่อะ โอเค งบเอ่อตอนแรกผมมีสองล้านหกใช่ปะหมดไปสี่แสนกว่าๆนะฮะ หมดไปสี่แสนกว่าๆดำมาเก้าคนอะและตำนานอีกหนึ่งอะที่ไม่ใช่บอลดำนะฮะก็คุ้มเลยนะ มันคุ้มเลยนะเพคเนี่ย แต่ก็ต้องการให้ครบอะ <laughs> อินเนสตาปิโลกิฟเฟียนยังไม่มาฮะ นี่กิฟเฟียนมาแล้วนี่ อือหือคูโบว่ะ โอ้โหอืมเริ่มยากทุกคนเริ่มยากแล้วรอบนี้ เริ่มยากแล้ว ยังเลยฮะโอ้โห เริ่มยากว่ะ โอ้โหค่อนข้างเงียบเป็นอาเกโร่ฮะ มาผมไป ดำออกสิบคนแล้ว ตำนานกู <laughs> ตำนานกูนะ โอ้โหแถวบนออกเยอะเหมือนกันนะอากิโร่คริสมันเดเคียมาแล้ว ขาดรูมอินเนสตาครับผม นะคนนี้มาปุ๊บก็โอเคแล้วนะฮะ เหลือกี่คนเหลือสามคนมั้งที่ยังไม่มี ตอนนี้ปิโลอินเนสตาแล้วก็บารี่นะฮะไป ยังครับผมโกดินก็มาเพิ่งลบไปคนเนี้ย <laughs> ผมเพิ่งลบไปนะโกดินเนี่ย โอ้โห เฟอร์นันดินโญ่ครับผม นะเฟอร์นันดินโญ่ ดำเริ่มมารัวๆฮะ ตำนานโอเค แสงสีทองรอบที่สองนะผมแสงสีทองรอบที่สองฮะ เท้าขวา ลุ้นลุ้นลุ้น ผมสั้นด้วย เชี่ยใครวะน่ะ มัสเทอุสเหรอ เรียบร้อยมัสเทอุสฮะ ถามว่าอยากได้ไหมก็มันก็มีแล้วอะทุกคน มันก็มีแล้วอะนะฮะ ตำนานอีกรอบ ยังฮะยัง นะฮะโอเค ลบก่อนลบก่อน นักเตะเต็มบ่อยช่วงนี้ พื้นที่มีจำกัดนะฮะ ขอสักพันคนนะคนนี้ช่องเก็บนักเตะเนี่ยกูจะเก็บโอ้โหมาดิครับโอเคนะผมสีทองฮะปิโลปิโลปิโลอินเนสตามา ปิโลอินเนสตาเท่านี่ไงสวยบอลทองฮะ บอลทองบอลทองครับผมเป็นบารี่ฮะโอเค ตัวที่ยังไม่มีด้วยนะครับผม นะโอเคสวย นะฮะ มาเหลือแค่สองคนว่ะทุกคน ตัวที่ผมยังไม่มีเหลือสองคนว่ะไล่หมดเลยปะเหลือปิโลกับ อินเนสตาฮะไล่หมดเลยปะ เหลือสองคนเองอ่ะก็จัดไปดีครับ งบเรางบเรายังเหลือนะ ยังไม่มาฮะ โอ้โหแต้มอีกรอบ มาต่อครับผมไป อินเนสตาปิโล ยังฮะ อินเนสตาปิโลมา อือหือ ยังครับผมยังฮะ อือหือ ยังไม่มาครับผม อื้อหือ ลุ้นจัดเลยทีนี้ งบก็จะตีไว้หนึ่งล้านไงตอนแรก จะตีไว้หนึ่งล้านไง ยังฮะ โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ ตอนนี้ยังไม่ถึงล้านนะ ประมาณแปดแสนนะฮะ ตอนนี้ประมาณแปดแสน ยังไม่ถึงล้านนะฮะ ยังอีกแล้วนะครับผม โอ้โห เชี่ย เนี่ย ไป อือหือ เริ่มออกยากขึ้นทุกคน เริ่มยากขึ้นแล้ว โอ้โห นักเตะเต็มฮะ โอเคครับผมมา เริ่มยากขึ้น เริ่มยากขึ้น ก็ยังไม่มานะฮะ มันก็ยังไม่มานะฮะ อื้อหือ โอ้โห ข่าวโจ๊ะอีกแล้วนะผม อื้อหือ เป็นเอเดสันนะฮะ มาบอลดำมาก็ยังดีวะ <laughs> ดำมาก็ยังดีวะ ดำสักยี่สิบคนไป แต่ก็คุ้มเลยนะ บอลดำตั้งสิบสี่คนแล้วอะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยอะนะ แล้วก็ตำนานบอลทองอีกสอง นะ ถือว่าคุ้มมากๆแล้ว โอเค ไปลุยต่อฮะ ตำนานหน่อยโอ้ ดาวิดลุยครับผมนะ ตำนานยังไม่มา ตำนานยังไม่มา หายไปนานอยู่นะ <laughs> หายไปนานอยู่นะ ตำนานเนี่ย แม่งค่อนข้างเงียบ นะ เดี๋ยวผมต้องลบทีละคนป่ะ เพื่อให้ช่องนักเตะมันเพิ่มทีละนิดทีละนิด <laughs> แล้วก็จะเปิดได้ทีละครั้งทีละครั้งนะ ขี้เกียจเข้าไปลบบ่อยๆอ่ะ นะฮะ ไป ตำนาน โอ้โห ยังไม่มาว่ะ ทองล้วนเลยว่ะรอบนี้นะฮะ บอลทองล้วนเลย มาผม โห งบหมดหนึ่งล้านแล้วเนี่ย หมดไปหนึ่งล้านแล้วฮะ หมดไปหนึ่งล้านแล้วนะครับผม ลบก่อน ลบก่อน เปิดได้หนึ่งครั้งถ้าเราลบอ่ะ โอเคไป เปิดไปหนึ่งล้านแล้ว ดำมาสิบห้าคนโคตรคุ้ม แต่ตำนานเนี่ยสิ ตำนานก็คุ้มนะผมว่า ตำนานก็คุ้มนะ ตัวที่ผมยังไม่มีมาตั้งสามคนแล้ว เหลืออีกสองคนเอง ถือว่าดวงดีอยู่ ถือว่าดวงดีอยู่ฮะ ไปลุยต่อครับผม บิโลอินิสตา แต่ตำนานไม่มาหลายครั้งเลยนะ เบทองเก้นนะ ตำนานไม่มาหลายรอบเลยนะทุกคน เปิดไปลบไปฮะ เปิดไปลบไปนักเตะมันเต็มอ่ะ อันนี้ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน นะฮะ อือหือ ตำนานมาเหอะนะฮะ มันเลยงบเลยเนี่ย เอาสักล้านหกไป เหลือไปสักหนึ่งล้านไป เนี่ย เหลือไปสักหนึ่งล้าน เชี่ยแล้วไง ตอนแรก ตอนแรกกะว่าจะเปิดแค่หนึ่งล้าน ตอนนี้เลยมาแล้ว เลยเถิดอีกแล้ว เลยเถิดทุกรอบนะฮะ ไป ตำนานแม่ง แรกๆไม่มาดีจังวะ หลังๆไม่เงียบเลยแบบโอ้โห มาร์ติเนสนะ หลังๆไม่เงียบ เงียบจัดเลยนะฮะ ตำนานมาเฮ้อ อินเนสตา อินเนสตา ไม่อยากได้ใครมากๆ ไม่ไม่ค่อยจะมาเว้ย จริงๆ <laughs> อยากได้ใครมากๆ ไม่ไม่ค่อยจะมา นะ ลบไปทีละตัว ทีละตัว แล้วก็ไปเปิดต่อ <laughs> ได้หนึ่งครั้ง แล้วค่อยไปลบในช่องเก็บนักเตะนะฮะ อือหือ มันยากมันเย็นเหลือเกินตำนานเนี่ย หลังๆเนี่ยแรกๆไม่มาดีเหลือเกินนะฮะ โอเคผมมาลุยต่อฮะ มันต้องได้ดูวะวันเนี้ย ให้มันจบวันนี้ไปเลยนะฮะ เอาให้มันจบวันนี้ ขี้เกียจไปเปิดหลายรอบ เปลืองเงิน เปลืองจริงๆเนี่ยถ้าเปิดเราเปิดหลายรอบเนี่ย <laughs> อื้อหือ ยังฮะ ยังฮะ โอ้โห แม่งยากจังวะ ทุกคน ผมรู้สึกว่ามันเริ่มยากขึ้นแล้ว เนี่ย เริ่มมันดำมันเหลือน้อยแล้ววะ แม่งโคตรเลย โคตรเลย เนี่ย ยากขึ้นเยอะ ต้องมาแล้ว โอ้โห ก็ยังไม่มา อื้อหือ คนละเชื่อเลย รอบนี้ต้องมาแล้วทุกคน รอบนี้ไม่ต้องมาแล้ว เอาจริง หลายครั้งแล้วนะ มันหลายครั้งแล้ว ก็ยังไม่มาว่ะ นะ เชื่อหมด หมดปัญญาแล้ว กดเปิด กดเปิดมันก็ยังไม่มานะฮะ อื้อหือ ไปฮะ โอ้โห นี่ไง อินเนสตา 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 เหอะสักทีเหอะ เชี่ย มันออกยากซะเหลือเกิน นะ เท้าขวา โอ้ย เดี๋ยว อินเนสตา โอเคครับผม อีมันต้องอย่างนี้ดูวะ เชี่ย มาทั้งทีก็ต้องเป็นโดยแบบนี้แหละนะ โอเคนะผม อินเนสตามาฮะ มันเหลือแค่ปีโล่เว้ย ที่ผมยังไม่มีอ่ะ เหลือแค่ปีโล่ฮะ โห มึงมาเหอะ มึงมาเหอะปีโล่ อันเดรปีโล่ฮะ อื้อหือ เอานักเตะเต็มลืมไป ไปลบแป๊บ โอเคมาต่อครับผม เหลือปีโล่คนเดียวเว้ย ถ้าได้ปีโล่ปุ๊บผมหยุดเลยนะ เปิดไม่ให้หมดนี่แหละ นะ เปิดไม่ให้หมดนี่แหละ นะครับผม ไม่เงี้ยนักเตะก็จะเต็มอีกแล้วทุกคน ลบไปตั้งสามสิบกว่าคนอ่ะ บอลดำอ่ะ อุ้ยคาวานี่มาอีกนะฮะ บอลดำก็เพิ่มขึ้นมาอีก แต่ลบตอนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องนะฮะ โอเค ไปลุยต่อครับผม ปิโลปิโล อือหือ ทองมาล้วนๆนะ รอบนี้ อือหือ ลบให้หมดนะ ลบให้หมด แมนดงแมนดี้ ลบให้หมด นะ โอ้โห ปิโลคนเดียวเท่านั้นทุกคน ปิโลคนเดียว แต่แม่งรูเมนิเก้ก็ยังอยู่ไง คนอื่นแม่งก็ยังอยู่ไง กูเสียวเหลือเกิน นะ ค่อนข้างเสียวอยู่นะ ไปฮะ อือหือ ยังไม่มาครับผม หมดไป โอ้โห หมดไปล้านกว่านะ ล้านห้าล้านสี่แล้ว นี่ไง ปิโล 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 กูขอร้องละ กูขอร้องละ ปิโลเหอะ กูขอร้องละ ปิโลเหอะ ผมยาวเหอะ โอ้โห สีผิวอย่างงี้ ไม่น่าพลาด วิเอร่าดิครับ โอ้โห มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ วิเอร่ามันตั้ง iconic อยู่วะ อันนี้มันมีแล้วเวอร์ชันเนี้ย อือหือ จะปวด จะปวด จะปวดนะฮะ ถ้าเป็นปีโลผมหยุดนะเมื่อกี้ โห เป็นวิเอร่าวะ บางคนอาจจะอยากได้นะ แต่ผมมีแล้วอะดี ถามมาอยากได้ก็อยากได้แต่มันมีแล้วอะ เอามาทำเพื่ออะไรเยอะแยะ เอามาเทรดทิ้งเหรอ โอ้โห ไม่มาว่ะ ปีโลว่ะ โอเค มาต่อครับผม โอ้โห จากสองล้านหกเหลือล้านเดียวแล้ว นะ ใกล้จะหมดแล้ว งบใกล้จะหมดแล้ว ลบ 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 ลบไม่หน้านี้เลย ดีไหม คนขี้เกียจเข้าไปลบใน ในช่องเก็บนักเตะ แต่ก็มันก็เร็วเดียวตอนนั้นน่ะ มันกดปุ๊บปุ๊บแล้วก็ลบได้หมดเลย ไม่ต้องมาลบทีละอัน นะฮะ อื้อหือ กดข้ามยับยับเลยนะฮะ กดข้ามยับยับเลย อื้อหือ ทุกคน ปิโลคนเดียวเท่านั้น ปิโลคนเดียวเท่านั้นนะ เอ้ย มา ต้องมาแล้ว ปิโล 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 ขอร้องละ ขี้เกียจเปิดเลย มันงบจะหมด เท้าขวา สวย นี่แหละที่ต้องการนะผม ผมยาวมันต้องอย่างนี้ดูวะ วิ่ แม่งรอบนี้โคตรคุ้มนะ เหมือนเปิดไปล้านหก ล้านห้า ล้านหกครับผม นะ เปิดไปประมาณล้านห้า ล้านหก แม่ง <laughs> ถือว่าคุ้มนะ ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนนะ ตัวที่ผมยังไม่มีมาหมดแล้วครับผม รูเมนิเก้ผมมีแล้ว ผมไม่เปิด ผมจะไม่ต่อแล้วกันแพ็คเนี้ย <laughs> ตำนานชุดนี้ผมจะหยุดแล้ว ไม่ต่อแล้ว เพราะว่า อินเนสตาก็มาแล้วนะผม มาหมดแล้วอะนะฮะ มาหมดจริงๆอะ ตำนานเหลือกี่คนวะเนี่ย ตำนานเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งเหลือสองไอ้เชี่ยเหลือสองคนเองเหรอเชี่ยเหลือสองคนเองเหรอไม่อยากเปิดต่อปะ แต่ก็มันไม่ใช่เรื่องอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องครับผมมันเหลือสองคนแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะนะฮะ โอเคพอดีกว่าเราไปอัพวิวกันดีกว่าปะ เราไปอัพวิวนักเตะดีกว่านะอัพให้หมดปิโลปิโลนะฮะ อินเนสตาอย่างเงี้ยอยากรีวิวแล้วนะลบก่อน บอลทองบอลอะไรที่ไม่ต้องการลบออกให้หมดฮะนักเตะแม่งจะเต็มทุกคน อือโอเค เหลือช่องว่างให้เปิดอีกแปดคน <laughs> ล็อกก่อนมาได้อย่างนี้ก็ต้องล็อกฮะ ล็อกให้หมดเดี๋ยวก็ได้มาเยอะนะประมาณยี่สิบคนได้นะ คุ้มมาก คุ้มมากๆเลย รอบนี้ เป็นการเปิดที่โคตรคุ้ม นะฮะ โอเค แล้วก็ล็อกไว้นะกันพลาด ปีโลก่อนเลยมึงมึงปีโลก่อนเลยมาอัพเวลก่อนเลย อัพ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  อยากลองกันนะปีโลจะเปิดเป็นขนาดไหนปะแต่ก็อยากลองอินเนสต้าเหมือนกันนะ ตอนเรสก็อยากลองนะแค่อยากลองทุกคนเลยอะนะเดี๋ยวจะรีวิวให้ยับเลย ไปฮะ เนสต้าไม่ตันว่ะ เชี่ยเก้าห้าแล้วว่ะ เวอร์ชันตำนานโหดเหมือนกันนะอินเนสต้า นะฮะ เวอร์ชันตำนานโหดเหมือนกันนะ ตันปะโอ้โหเก้าหกได้อยู่นะ ปีโลเก้าสี่เรามาดู skill ก่อนเปิดบอลเชี่ยเปิดบอลเก้าเก้าโอ้โหแล้วตั้งเตะความโค้ง เชี่ยปีโลไม่น่าจัดใช่ไหม อินเนสต้าฮะอินเนสต้าน่าจะได้แบบการครองบอลนะผมว่านี่ไงครองบอลแม่งโคตรโคตรโหดทรงสั้นอย่างเงี้ย มันก็โหดไป นะโอเค balance เก้าหกอีกนะคนต่อไป ก็จะเป็นบาลี่มา อัพปะวะบอลทอง ไว้ก่อนไหม ไว้ก่อนไหมอัพเถอะนะฮะ ให้มันตันให้หมด ทุกคนที่เป็นตำนาน เวลาใช้งานจะได้แบบไม่ต้องไปยุ่งยากนะฮะ ส่งดาวเยอะๆอัพไปเยอะๆเรามีเยอะ <laughs> เรามีเยอะฮะ ตันปะตันแล้วครับผมแล้วก็ปีโลผมเคยมีแล้วตอเรสมา ถึงคิวตอเรสแล้วฮะ อัพให้เยอะอัพเยอะๆ ของเรามีเยอะ ใช้ไม่หมดจริงๆนะเทรนเนอร์เนี่ย พยายามอัพแบบฟุ่มเฟือยมากแต่มันก็ใช้ไม่หมดอะ ตันปะเชี่ยสามสอง <laughs> ไม่ตันเดี๋ยวไปรับมาใหม่ก่อน ไปรับมาใหม่ก่อน จากเก้าร้อยฮะ ฝึบหนึ่งร้อยใบ หนึ่งร้อยใบ เหลือแปดหกสี่เหลือเหลือเยอะนะ ใช้ยันปีหน้า <laughs> ใช้ยันปีหน้ายังไม่หมดเลยเทรนเนอร์นะผม มันเยอะเกินนะ แต่ดีนะที่มันไม่หาย ถ้ามันหายในยุ่งเลยนะ <laughs> นะ ดีแล้วที่เปลี่ยนภาคแล้วมันไม่หายนะฮะ โอเคมา หมุนนาน หมุนนาน โอเค มาแล้ว เอาสามดาวแล้วกัน ไปประมาณนี้ฮะ อย่าไปเสียดาย บางคนบอกว่า เอ้ย ใช้เยอะเกินเปลือง โอ้โห มันหาง่าย มันของมันหาง่ายอะ ไม่ต้องไปเสียดายฮะ กิฟเว่นมา เล่นอีเวนต์ทัวร์รอบนึงก็ได้มาเป็นเกือบร้อยแล้วนะ เอาจริง เทรนเนอร์เนี่ย อีเวนต์ทัวร์แค่ซิมอะได้มาแปดสิบกว่าๆนะ แต่ถ้ามี แล้วถ้ามีคูณสองด้วยนะ ถ้ามีคูณสองก็ โอ้โห ร้อย ร้อย ร้อยหกสิบเลยอะนะ โอเค ตันทุกตัวฮะ ที่เป็นตัวใหม่ นะผม อินเนสต้าน่าลอง ปิโลน่าลอง ตอเรสก็น่าจัดนะฮะ ตอเรสน่าจะได้ความเร็วว่ะ ตอเรสนี่ไง ครองบอลได้ แต่ความเร็วนี่จัดอยู่นะฮะ ตอเรส โอเค ประมาณนี้วันนี้ถือว่าโคตรคุ้มนะฮะ เปิดนักเตะอัพเวลเรียบร้อยแล้วผมนะฮะ โอเค ส่วนใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้เป็นละ บ๊ายบาย let's go.